สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับกล้องสำหรับใช้ในการถ่ายกีฬาในปี 2025 กันเนาะ ก็มีคนขอมาในคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่เป็น R6 กับ R6 Mark II นะครับว่าถ้าจะซื้อกล้องไปใช้ในการถ่ายกีฬาเนี่ยนะครับควรที่จะเลือกตัวไหนดี ผมก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าการถ่ายกีฬาเนี่ยก็จะมีความจริงจังของมันที่ต่างกันถ่ายกีฬาอาจจะแบบไปถ่ายฟุตบอลหญ้าเทียม หรือว่าไปถ่ายแบบที่เขาจัดกันเป็นฟุตบอลสายอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่อย่างแถวบ้านผมอย่างเงี้ยจัดกันเงินรางวัล 5,000 บาทอะไรเงี้ยคือเป็นฟุตบอลระดับอำเภออะไรเงี้ยระดับตำบลอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีไปถึงขั้นแบบฟุตบอลระดับจังหวัดเนาะจังหวัดเตะกับจังหวัดแล้วก็ไปถึงขั้นแบบสโมสรระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งในคลิปเนี้ยนะครับผมจะแนะนำสำหรับคนที่อาจจะเอาไปถ่ายระดับตำบลอำเภอแล้วก็ระดับจังหวัดนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นเป็นระดับประเทศแล้วเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องให้ช่างภาพสายกีฬามืออาชีพเนี่ยเขามาแนะนำอันนั้นนะเขาก็จะแนะนำกล้องที่แพงอยู่แล้วซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่าเขาใช้กล้องอะไรเนาะแต่ว่าเราจะไม่ไปพูดถึงตรงนั้นแล้วกันอันเนี้ยผมจะแนะนำสำหรับคนที่เอาไปใช้ในการถ่ายกีฬาฟุตบอลเดินสายนะครับหรือว่ารับงานถ่ายกีฬาทั่วไปกีฬาสีอะไรแบบเนี้ยนะครับจะใช้กล้องตัวไหนดีแล้วก็งบประมาณเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันให้เลือกด้วยนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นสำหรับกล้อง Canon ล้วนๆนะครับของค่ายอื่นเนี่ยผมไม่กล้าไปล่วงเกินนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เอาค่ายหนอนของเราดีกว่าที่เราแบบคลุกคลีกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด2ตัวที่ผมคัดมานะครับเหตุผลที่ผมเลือก2ตัวนี้เนี่ย1คือเราคลุกคลีกับมัน2คือราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับในส่วนของการถ่ายกีฬาถามว่านอกเหนือจากกล้อง2ตัวนี้ที่ผมแนะนำเนี่ยมีตัวอื่นอีกไหมนะครับก็ต้องบอกว่าตัวอื่นก็สามารถถ่ายได้แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดนะครับก็เดี๋ยวจะไปพูดกันในส่วนต่อไปนะครับกล้องตัวแรกที่ผมแนะนำก่อนเลยนะครับสำหรับสาย budget นะครับก็คือกล้อง Canon EOS R8 นั่นเองนะครับถามว่าเฮ้ยพี่กล้อง Canon EOS R8 นี่มันเอาไปถ่ายกีฬาได้เหรอตัวเล็กขนาดนั้นแบตน้อยขนาดนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเราต้องไปดูในเรื่องของ performance กันก่อนถามว่าถ้าเราพูดถึงการถ่ายกีฬาเนี่ยเราจะนึกถึงอะไรนะครับทุกคนก็จะตอบเสียงเดียวกันว่านึกถึงความเร็วในการถ่ายใช่ไหมครับซึ่งกล้อง Canon R8 นะครับสามารถถ่ายแบบรัวชัตเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์นะได้สูงสุดถึง40ภาพต่อวินาทีเลยทีเดียวเยอะไหมเยอะนะครับคือผมต้องบอกว่าการถ่ายแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับมันจะไม่ได้เหมือนกับการถ่าย mechanic คือการสับแบบชัตเตอร์แบบจริงๆซึ่งการสับชัตเตอร์จริงๆเนี่ยเขาเรียกว่า mechanic หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยคือกลไกเนาะความชัดของภาพเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าผมเคยลองเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับการถ่ายแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะไม่ได้ความชัดเนี่ยเท่ากับกลไกนะครับหรือว่า mechanic คือการโฟกัสเนี่ยมันจะทำได้ไม่ดีเท่ากับการถ่ายแบบกลไกหรือว่า mechanic นั่นเองนะครับสรุปโดยรวมเนี่ยการถ่ายแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถถ่ายได้รัวกว่าแบบ mechanic แต่ว่าอัตราการโฟกัสเนี่ยนะครับความแม่นยำของการโฟกัสก็จะน้อยกว่าแบบถ่ายแบบ mechanic นั่นเองแล้วถามว่าแล้วถ้าถ่ายแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับมันจะได้ภาพไหมภาพจะชัดไหมก็ต้องตอบตรงนี้ว่าภาพชัดนะครับแค่โอกาสการที่แบบจะเจอรูปเสียมันเยอะกว่า mechanic แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปใช้ในงานจริงเนี่ยนะครับไม่ได้มีปัญหานะครับอันนี้มันแค่เป็นในเรื่องของแบบตัวเลขว่าการโฟกัสมันจะหลุดบ่อยกว่านั่นเองแต่ว่าถ้าเอาไปใช้งานจริงแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้มีปัญหาในส่วนตรงนี้อันนี้แค่เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับซึ่ง Canon R8 เนี่ยนะครับจะถ่ายได้แบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะครับในโหมดความเร็วสูงแต่ว่าถ้าเป็น กล้องตัวอื่นเนี่ยมันจะมีถ่ายแบบ mechanic ได้ แล้วก็ถ่ายแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ mechanic รัวได้เท่านี้นะครับอิเล็กทรอนิกส์รัวได้เท่านี้ แต่ว่าใน Canon R8 อ่ะจะถ่ายเป็นอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะครับถ้าเกิดคุณใช้ในการรัวเนาะแต่ถ้าถ่ายแบบถ่ายภาพเดี่ยวนะครับหรือว่าโหมดการถ่ายภาพเนี่ยมันจะใช้เป็นแบบ mechanic โดยอัตโนมัตินะครับอ่ะหวังว่าทุกท่านจะไม่งงนะสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับ Canon R8 อ่ะคือมันถ่ายรัวได้สูงสุดแบบ 40 ภาพต่อวินาทีในโหมด Electronic Shutter แต่ถ้าเป็นถ่ายเดี่ยวเนี่ยมันจะถ่ายเป็น Mechanic Shutter เนาะหวังว่าจะไม่งงกันนะ การถ่ายแบบ Electronic Shutter 40 ภาพต่อวินาทีเนี่ยนะครับมันรัวมากกดได้เยอะมากแล้วก็เหมาะกับการที่เอาไปถ่ายภาพกีฬาสุดๆ กีฬานี้ได้ทุกกีฬาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเนาะได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกีฬาที่ต้อง tackle กันบ่อย หรือว่ากีฬาที่เฮ้ยเรามีโอกาสที่จะรอให้การ์ดมันอ่านมันเขียนได้เนี่ยนะครับถ้าอย่างเป็นฟุตบอลเนี่ยอย่างเงี้ยฟุตบอลมันสนามมันกว้างกว่ามันจะแบบว่าเป็นช็อตแบบไฮไลท์จริงๆอ่ะมันก็จะมีเวลาให้เราหยุดกดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างบาสเกตบอลเงี้ยสนามมันแคบเนี่ยมันแทบจะแบบ tackle กันตลอดไฮไลท์กันตลอดอย่างเงี้ยนะครับก็มันจะต้องกดชัตเตอร์เนี่ยบ่อยกว่าฟุตบอลอย่างเงี้ยนะครับ Canon R8 ก็ยังเอาอยู่นะครับผมในเรื่องของตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยใครที่จะแบบว่าเฮ้ยหากล้องงบ budget เนาะราคาประมาณถ้ามือหนึ่งก็ประมาณ 30,000 ต้นๆนะครับถ้ามือ 2 ก็ประมาณ 20,000 ปลายๆเนี่ยนะครับต้องการกล้องที่ใช้ในการถ่ายกีฬาเนี่ยนะครับ Canon R8 เนี่ยถือว่าเป็นกล้องที่ตอบโจทย์ในการถ่ายกีฬามากๆ ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับอย่างแรกเลยอย่างที่เรารู้กันว่า Canon R8 เนี่ยใช้แบตเป็น LPE17 ซึ่งผมไม่แนะนำถ้าคุณเอาไปถ่ายกีฬาแล้วคุณจะต่อแบต LPE17 ไม่ว่าคุณจะต่อ grip ไม่ว่าคุณจะมีแบต 3-4 ก้อนก็ตามเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ใส่แบตเตอรี่ในการถ่ายกีฬา ถ้าคุณต้องการในการถ่ายกีฬาผมขอแนะนำแบบนี้ Type C ของ Canon R8 เนี่ยนะครับสามารถเป็น power outlet ได้ ผมแนะนำให้คุณเอา Type C เนี่ยต่อเข้ากับ power bank PD ที่มีกำลังไฟเนี่ยสูงกว่า 30 วัตต์นะครับคุณต่อแล้วก็หา rig เนี่ยมาต่อบนกล้องอีกทีหนึ่งทำให้มันเป็นแบบเหมือนต่อไฟตรง ใช้งานไฟจาก power bank โดยตรงโดยที่ไม่ได้ผ่านแบตเตอรี่เลยเนี่ยแต่ว่าต้องมีแบตเตอรี่อยู่ในกล้องนะมันถึงจะใช้งานได้ ก็คือเราใช้ไฟโดยตรงจากแบตสำรองเนี่ยนะครับใช้แบบนี้ในการถ่ายกีฬาดีกว่า เพราะในการถ่ายกีฬาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะต้องมามัวกังวลเรื่องแบตเตอรี่ว่าต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยๆเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะเสีย moment สำคัญหรือช็อตสำคัญได้ อันนี้ผมเตือนในฐานะของคนที่ถ่ายรูปกีฬาแล้วก็พลาดมาก่อน ผมแนะนำแบบนี้ต่อ power bank โดยตรง หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้จะ move กล้องอ่ะคุณแบบมีแบบช่างภาพหลายคนมีทีมงานหลายคนแล้วกล้องคุณต้อง standby อยู่ตรงนั้นอ่ะคุณต่อไฟตรงแบบหาปลั๊กมาต่อไฟตรงเลยก็ได้ แต่ผมก็ไม่แนะนำต่อเป็น power bank สะดวกกว่า ให้มันใช้งานแบตเตอรี่จาก power bank ไปเลย มันจะถ่ายได้ยาวกว่านะครับแล้วคุณไม่ต้องมากังวลแบตเตอรี่เพราะต่อให้คุณใส่ grip ว่าใส่แบตได้ 2 ก้อนอะไรเงี้ยยังไงก็หมดนะครับในการถ่ายกีฬายังไงก็หมดขนาดผมใช้แบบเป็นแบต LPE 6N อ่ะตัวใหญ่เนี่ยก็ยังหมดเลย ดังนั้นเนี่ยต่อเป็นแบบ power outlet แบบนี้ดีกว่านั่นเอง อันนี้ก็จะแก้ไขในเรื่องของแบตเตอรี่ของทาง R8 ได้นะครับอย่างต่อมาก็คือเรื่องของความร้อนในการถ่ายกีฬาเนี่ยใครที่ไม่เคยถ่ายกีฬาอันนี้ผมจะแนะนำในฐานะเซนไปนะครับการถ่ายกีฬาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องแบตเตอรี่ที่เราต้องกังวลไม่ใช่เรื่องของความเร็วชัตเตอร์ที่เราต้องกังวลนะครับเรื่องของความร้อนเนี่ยต้องกังวลมากๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปถ่ายงานกีฬาเนี่ยถ้าเลี่ยงได้ถ้ามันเป็นกีฬาในร่มโชคดีไปนะครับให้อยู่ในร่มแล้วก็หาพัดลมตัวเล็กๆมาเป่าใส่กล้องจะดีมากนะครับต่อให้กล้องคุณไม่ได้เป็นกล้องที่แบบมัน overheat หรืออะไรเงี้ยกล้อง R8 อะไรเงี้ยมันไม่ค่อย overheat ถ้าถ่ายภาพนิ่งเนาะแต่อย่าประมาทนะครับถ้าเกิดว่าเราถ่ายรัวบ่อยๆแล้วบวกกับอากาศประเทศไทยแล้วไม่มีพัดลมไม่มีลมมาเป่ากล้องเนี่ยกล้องก็สามารถขึ้น heat ได้หรือบางทีอาจจะเมนูค้างไปเลยก็มีอันเนี้ยเผลอๆไปถ่ายรูปเนี่ยอาจจะกล้องเสียได้นะครับดังนั้นเนี่ยให้เตรียมเรื่องของพัดลมให้เตรียมเรื่องของที่ในร่มในการถ่ายนะครับคือเราไปถ่ายกีฬาพวกนี้เราจะต้องมีเลนส์ซูมอยู่แล้วนะครับ70 200 100 400อะไรก็ว่ากันไปหาที่อยู่ในร่มนะครับที่เย็นๆอะไรเงี้ยแล้วก็ซูมเอาดีกว่านะครับหรือถ้ามันเลี่ยงว่าต้องตากแดดยังไงก็ต้องตากแดดเนี่ยนะครับแบบลูกค้าไม่มีที่ร่มให้สำหรับช่างภาพอย่างเงี้ยก็เตรียมร่มไปเองก็ได้นะครับจะเป็นการ adapt ใช้แบบร่มพาดบ่าหรือจะ adapt ใช้แบบติดกับ rig เป็นร่มเล็กๆอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขอให้มันได้อยู่ร่มบ้างนะครับถ้าเกิดตากแดดนานๆเนี่ยกล้องกล้องพังได้นะครับและอย่างสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับเรื่องของแบตเตอรี่เราแก้ไปแล้วเรื่องของความร้อนเราแก้ไปแล้วเรื่องของถ่ายรัวเราแก้ไปแล้วเนาะอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการ์ดความจำการ์ดความจำเนี่ยนะครับไอ้เรื่องของความจำผมไม่ห่วงนะครับคือทุกวันนี้ผมว่าช่างภาพหลายคนก็ใช้อย่างน้อยๆน่าจะ128กิกหรือว่า64กิกอยู่แล้วเนาะถ้าไปถ่ายกีฬาผมแนะนำ128กิกขึ้นไปไอ้เรื่องความจำผมไม่ห่วงแต่เรื่องของความเร็วของการ์ดเนี่ยอันนี้น่าเป็นห่วงนะครับอย่างกล้อง Canon R8 เนี่ยมันรองรับการ์ดที่เป็น UHS 2นะครับหรือว่าเอาง่ายถ้าเรียกกันภาษาบ้านๆคือการ์ดความเร็วเทพคือถ้าเกิดว่าคุณใช้การ์ดที่เป็น UHS 1เนี่ยก็คือการ์ดปกติทั่วไปเลยเนี่ยนะครับการไปถ่ายกีฬาเนี่ยนะฮะโอเคกล้องคุณรัวได้เร็วแต่ว่าการ์ดเนี่ยมันอ่านช้าเนี่ยนะครับอันเนี้ยจะติด bug ทันทีนะครับก็คือเฮ้ยกดไปแล้วอยากกดอีกกดไม่ได้เพราะว่าการ์ดมันกำลังเขียนอยู่แงกๆอยู่เนี่ยอันนี้ไม่ควรดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ถ้าคุณมีงบประมาณนะครับให้เลือกซื้อการ์ดแบบ UHS 2 แบรนด์ไหนก็ได้ Lexar ก็ได้นะครับ Lexar เนี่ยราคาถูกแล้วก็ดีราคาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 4,000 5,000 ประมาณนี้ราคาอาจจะสูงกับการ์ดอันนึงแต่ว่าพวกการ์ด UHS 2 เนี่ยนะครับวัสดุมันจะดีกว่าการ์ด UHS 1 ค่อนข้างเยอะและมันจะใช้งานได้นานกว่า UHS 1 ค่อนข้างเยอะถ้าคุณไม่ได้ไปทำตกนะถ้าคุณใช้แบบงานปกติทั่วไปเนี่ยโอ้โหมันอยู่ได้นานมากจริงเป็นหลายปีเลยแหละนะซื้อครั้งเดียวก็คือคุ้มมากๆแล้วพวกการ์ด UHS 2 เนี่ยนะครับมันอ่านเขียนเนี่ยมันเร็วมากๆผมจำ speed ไม่ได้แล้วแต่หลักพันแน่นอนนะครับก็คือมันอ่านเขียนเร็วสุดๆแล้วก็เวลาคุณเอาไปถ่ายพวกโหมดถ่ายภาพต่อเนื่องสูงเนี่ยอย่าง40ภาพต่อวินาทีเนี่ยนะครับมันจะแบบเขียน buffer เร็วมากนะครับมันไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบเขียนแบบถ่ายปุ๊บเขียนปั๊บอะไรประมาณนั้นหรอกแต่ว่ามันเร็วกว่าการที่เราใช้ UHS 1 เยอะมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไปถ่ายกีฬา คุณเป็นสายกีฬาคุณคิดว่าคุณจะเฮ้ยฉันจะอยู่ในวงการช่างภาพกีฬาเนี่ยนะครับยังไงการ์ดความจำ UHS 2 ก็ต้องมี คุณจะเลี่ยงมันไม่ได้ คุณจะแบบว่าเฮ้ยเราเลี่ยงการแบบกดชัตเตอร์เอาละกันอะไรเงี้ยยังไงก็ไม่ได้เหมือนเราไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราจะเลี่ยงตะเกียบอ่ะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเออมันยังไงมันก็ต้องได้ใช้อยู่ดีสักวันหนึ่งอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันครับไปถ่ายกีฬาเนี่ยยังไงก็เลี่ยงเรื่องของการ์ดที่เป็น UHS 2 ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเลิกหลีกเลี่ยงแล้วเข้าร่วมภาคีซะนะฮะเออก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือหลักๆนะครับสิ่งที่ช่างภาพในส่วนของสายกีฬาเนี่ยที่จะต้องมีเรื่องของ equipment เนาะแล้วก็ Canon R8 เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์อันนี้ในเรื่องของกล้องที่เป็น budget ส่วนกล้องที่แบบอาจจะเพิ่มงบขึ้นมาหน่อยสำหรับคนที่เฮ้ยพี่ผมขอแบบงบสูงกว่านี้มีไหมก็จะกระโดดไปนู่นเลยครับ กล้อง Canon EOS R6 Mark II กล้อง EOS R6 Mark II เนี่ยอ่ะพูดถึงเรื่องของแบบ mechanic กับอิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะครับถ่ายอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยได้เท่ากับ Canon R8 เลยครับก็คือสูงสุดที่ 40 ภาพต่อวินาที แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่ากล้อง Canon R8 เนี่ยสามารถถ่าย mechanic รัวได้ 12 ภาพต่อวินาที ในขณะที่กล้อง Canon EOS R8 เนี่ยไม่สามารถถ่าย mechanic แบบรัวได้ จะถ่ายได้แบบเดี่ยวแชะๆเท่านั้นนะครับ ถามว่าแล้วถ่ายแบบ mechanic 12 ภาพต่อวินาทีเนี่ยมันเอาไปใช้ในงานกีฬาได้เหรอนะครับ ก็ต้องบอกกันตามตรงแบบนี้ว่าสามารถใช้ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ากีฬาเนี่ยไม่ได้มีแค่ฟุตบอลบาสเกตบอลที่จะมีการ tackle กันตลอดเวลา กีฬาเนี่ยมีเยอะมาก แบดมินตันนะครับ สนุก เปตองนะครับ กีฬาที่ใช้ความเชื่องช้า การเล่นหมากรุกหมากฮอสเนี่ย กีฬาที่มันไม่ได้ต้องกดชัตเตอร์เร็วๆตลอดเวลา มันมีอีกเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปถ่ายกีฬาพวกนั้นอะอย่างแบดมินตันก็ได้ ผมไปถ่ายแบดมินตันมาเนี่ยนะครับ ผมใช้ mechanic 12 ภาพต่อวินาทีเนี่ยถ่ายได้ภาพทุกภาพนะครับ แล้วชัดทุกภาพนะฮะ แล้วก็รู้สึกดีกว่าการใช้อิเล็กทรอนิกส์ถ่ายค่อนข้างเยอะ แล้วคือใช้คู่กับการ์ด UHS 2 เนี่ย คือมันอ่านเร็วอ่านปื๊ดอ่านปื๊ดเลย ไม่มีต้องรอ buffer เลย ดังนั้นเนี่ยนะครับ การที่มันมี mechanic แบบ 12 ภาพต่อวินาทีเนี่ย มันสามารถเอาไปถ่ายในบางกีฬาได้ดีกว่า อันนี้อย่างแรก อย่าง 2 ก็คือว่าในบางกีฬาเนี่ยที่อย่างที่ผมบอกว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องไปถ่ายแบบอ่ะอย่างฟุตบอล 90 นาทีอย่างเงี้ย เราบางกีฬามันไม่ต้องถึงขั้นนะบางกีฬาเล่นแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะหรือ 15 นาทีหรืออะไรแบบเนี้ย คือเราไม่จำเป็นที่ต้องต่อ power bank ที่จะเป็น power outlet เราใช้แบตเตอรี่เนี่ย กล้อง Canon R6 Mark II เนี่ยแบตเตอรี่ที่เป็น LPE 6NH เนี่ยนะครับสามารถอยู่ได้ครบจนจบแมตช์เลย ซึ่งในตรงเนี้ยก็จะเพิ่มความสะดวกสบายในการเอาไปถ่ายกีฬาได้มากขึ้นนะครับ หรือบางท่านอาจจะไม่ต้องการต่อ power outlet อย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะพกเป็นแบบแบตหลายก้อนก็ได้ 2 ก้อน 3 ก้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เพราะว่าแบต LPE 6NH เนี่ยผมเชื่อเลยว่าถ้าเอาไปถ่ายเนี่ยนะครับยังไงก็ถ่ายได้เกินครึ่งแรกอยู่แล้ว ถ้าไปถ่ายฟุตบอลเนี่ยยังไงก็เกินครึ่งแรก ถ้าคุณไปถ่ายกีฬาเนี่ยเราจะไม่ได้เก็บทุกช็อตอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเก็บช็อตแบบช็อต tackle หรือว่าช็อตไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเนาะนะครับดังนั้นเนี่ยการที่มันเป็น R6 Mark II แล้วมันใช้แบตตัวใหญ่นะครับมันก็จะ save ในเรื่องของแบตเตอรี่ได้พอสมควร อันนี้คืออย่างที่ 2 นะ ต่อมาอย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของ weather seal นะครับกล้อง Canon R6 Mark II เนี่ยด้วยความที่ body มันใหญ่กว่า R8 เยอะ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยนะครับเป็น weather seal เนี่ยนะครับการที่เราทนน้ำทนแดดทนฝุ่นเนี่ยนะครับมันก็จะมีความทนมากกว่านะครับ Canon กล้อง Canon R8 เนาะซึ่งในส่วนของ weather seal เนี่ยกล้อง Canon R8 มันก็จะทำได้ไม่ดีเท่ากับกล้อง Canon R6 Mark II หรือว่าพวก Canon R6 R5 อะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการทนแดดทนฝุ่นทนฝนเนี่ยนะครับ Canon R6 Mark II มันก็จะทำตรงนี้ได้ดีกว่านั่นเองเนาะแล้วก็เรื่องของม่านปิดชัตเตอร์ด้วยนะครับเวลาเราเปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนอะไรเงี้ยกล้อง Canon R6 Mark II มันจะมีม่านปิดชัตเตอร์ให้ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วย save ในเรื่องของเวลาเราเปลี่ยนเลนส์ฝุ่นมันก็จะได้ไม่เข้าไปในเซนเซอร์นั่นเองเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้พูดถึงเรื่องของ equipment ถ้าเราเอาเรื่องของความรัวอย่างเดียวเนี่ยนะครับจริงๆกล้อง Canon R8 ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วเพราะว่ารัวได้เท่ากับกล้อง Canon R6 Mark II เลย แต่เวลาเราไปถ่ายเนี่ยนะครับเราจะมองแค่เรื่องของการรัวอย่างเดียวไม่ได้เนาะมันก็จะต้องมองในเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของ weather seal นะครับเรื่องของ body ต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการ์ดด้วยเนาะเพราะว่าอย่างกล้อง Canon R6 Mark II เนี่ยมันก็สามารถใส่การ์ดได้2สล็อตนะครับซึ่งมันก็จะเพิ่มโอกาสในการได้ภาพเนี่ยอย่างปกติกล้อง Canon R8 อย่างเงี้ยเราใส่การ์ดได้สล็อตเดียวถ้าการ์ดมันพังซึ่งโอกาสมันน้อยแหละแต่ถ้าเกิดมันพังเนี่ยงานหายอย่าง 2 คือถ้าเกิดการ์ดมันเต็มอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องมาเสียเวลาถอดการ์ดนะครับแล้วก็ใส่การ์ดเข้าไปใหม่แต่กล้อง Canon R6 Mark II คุณสามารถใส่ 2 การ์ด standby ได้เลย ในบางกรณีที่เราอาจอยากจะถ่ายวิดีโอด้วยอะไรเงี้ยเราก็แค่กดสลับโหมดนะครับก็สามารถถ่ายวิดีโอลงอีกการ์ดหนึ่งได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมีในเรื่องของตรงเนี้ยที่คุณจะต้องลอง weight ดูว่าเฮ้ยเราได้ใช้ไหมนะครับซึ่ง 2 ตัวนี้ราคาต่างกันเยอะมากอย่าง R6 Mark II เนี่ยราคาตอนนี้มันลงมาเหลือประมาณน่าจะประมาณ 70,000 หรือ 60,000 แล้วประมาณนี้แล้วก็กล้อง Canon R8 เนี่ยประมาณ 32,000 บวกลบนะครับขึ้นไปเนาะซึ่งราคามันก็ห่างกันเกือบครึ่งหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องลอง weight ดูว่าเอ้ยเรามี budget ประมาณไหน ซึ่งถ้าผมแนะนำเอาจริงๆเลยนะ Canon R8 ก็เพียงพอละลองก่อนถ้าใครจะซื้อไปถ่ายกีฬาเนี่ยนะครับลองเริ่มต้นจาก Canon R8 ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเก็บเงินไปอัพเป็น R6 Mark II ก็ได้จะแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าการไปถ่ายงานกีฬาเนี่ยส่วนมากเงินเนี่ยมันจะค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณถ่ายดีถ่ายอะไรเงี้ยมันมีงานมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการเก็บเงินเนี่ยมันก็จะได้ค่อนข้างเร็วอยู่เนาะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ที่คุณภาพงานของเราด้วย แต่ว่าถ้าผมแนะนำผมจะแนะนำประมาณนี้ว่าเริ่มจาก Canon R8 แล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยสำหรับคนที่ไม่เคยถ่ายสายกีฬาแล้วลองถ่ายคุณชอบไหมถ้าชอบก็ไปต่อถ้าไม่ชอบเราก็จะได้เอากล้อง Canon R8 เนี่ยหยุดแค่นี้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะกว่านี้แล้วก็เอา R8 ไปถ่ายงานอื่นได้อีกเยอะนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้ในเรื่องของกล้องในการถ่ายกีฬาในปี 2025 ที่ผมแนะนำถามว่าตัวอื่นถ่ายได้ไหมกล้อง Canon EOS R R6 ถ่ายได้ไหมมันรัวได้ไม่เท่ากับ 2 ตัวนี้เด็ซึ่งซื้อมาถามว่าถ่ายได้ไหมมันถ่ายได้แหละแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดว่ามันรัวได้ไม่เยอะเราก็จะต้องจำกัดจำเขียนในการใช้งานมันนะว่าแบบเอ้ยกูจะต้องแบบกดแค่นี้แล้วก็รอกดแค่นี้ก็รอซึ่งการไปถ่ายงานจริงอ่ะบางทีมันรอไม่ได้ครับบางทีมันต้องใช้ถึง 40 ภาพต่อวินาทีบางทีนะใช้คำว่าบางทีดังนั้นอ่ะผมก็เลยแบบว่าถ้าจะเอามาแล้วแบบมาใช้แบบจำกัดจำเขียดอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำดีกว่าเอาที่แบบว่าเฮ้ยเอามาแล้วได้ใช้แล้วแบบสบายใจไปเลยดีกว่าก็เลยแนะนำเป็น2ตัวนี้นั่นเองโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับสำหรับกล้องถ่ายกีฬาในปี 2025 เนาะอยากให้ผมพูดถึงกล้องเกี่ยวกับอะไรเอาไปถ่าย wedding ถ่ายภาพถ่ายเที่ยวถ่ายอะไรเงี้ยนะครับคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับเดี๋ยวจะทำออกมาให้อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ใครชอบคลิปอะไรอย่างงี้ครับฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ทุกช่องทางของทาง imochy ที่ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับจากการใช้งานของเราเนาะแล้วก็หากผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้เนี่ยก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ